สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผม นำพระ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ มาให้รับชมนะครับ ว่าพระองค์นี้ มันจะ แท้หรือเก๊นะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีไข่ขาวๆขึ้นมา อันดับแรกมาดูที่ไหล่นะครับไหล่จะมีก้อนเนื้อครับ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะครับก้อนเนื้อ ตรงนี้ครับตรงไหล่นะครับ จะมีก้อนเนื้อ ไม่กลมนะครับเป็นเหมือนลักษณะเนื้อเกิน เนี่ย แล้วก็ที่ศีรษะ เนี่ย ของผมองค์นี้มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นอยู่บนศีรษะเลยเป็นแนว เห็นชัด เนี่ยครับ เป็นแนวตรง เสร็จแล้วมาที่ ซอกไหล่ด้านฝาองค์พระนะครับในระหว่าง ต้นแขนเนี่ยมันจะมีเส้นเล็กๆเส้นหนึ่ง เส้นเล็กๆไม่ตรงโค้ง ประมาณ2เส้น ในระหว่าง ซอกแขนครับ เห็นไหม นะมีเส้นตรงๆเส้น อันนี้เห็นเลยเส้น เนื้อเกินลักษณะเนื้อเกินแล้วก็มีก้อน2ก้อน แล้วก็มาซอกแขน ด้านฝา ช่วงนี้ มันก็จะมี เหมือนเส้น2เส้นแต่มันจะหนานะ เนี่ยนะ ตรงเนี้ย แต่มันสั้น ช่วงนี้ คล้ายเนื้อเกินขึ้นมาเป็นแบบแนวนอนนะ เห็นแล้ว เนี่ยตรง หัวนิ้วมือนะครับ แล้วตรงนี้มีเป็นหลุม เป็นหลุมนะครับ ใต้แขนระหว่าง ที่มี มือซ้ายของหลวงพ่อมา ลองนะ ระหว่าง มือกับ ขามันจะมีหลุมนะครับ จะมีไข่ขึ้นนะครับไข่ขึ้น ด้านนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ ตรง ช่วงนี้เนื้อเกิน แล้วก็เนื้อเกินตรง ด้านข้างนะ สองที่ ขอบก็จะปิ้นเล็กน้อยครับ มาดูด้านใต้นะครับด้านใต้ก็มีช่องเล็กๆในใต้ฐานนะ ก็จะมีไข่ขึ้นไข่เหลืองๆมีเหลืองบ้างขาวบ้าง ด้านหลังยังมีเนื้อแร่ดำๆขาวๆเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีไข่ขึ้นมีไข่ขึ้น มีเม็ดดำๆเนี่ยเงาๆเห็นไหมครับเงาๆดำๆนะ เนี่ยมันจะมีทั่วแต่มันมีไม่เยอะ ก็ดำๆเนี่ยจะเยอะกว่าขาว แล้วก็มีไข่เหลืองๆผสมไปมันก็มีปะปลายไม่เยอะ ก็จะมีเนื้อปิ้นเล็กน้อย ด้านหลังไม่เรียบนะ ด้านหลังก็เป็นคุกคักเนี่ย นะ มีเม็ดดำๆขาวๆเหลืองๆอยู่ เนี่ยประมาณนี้ครับด้านหลัง ก็จะมีปิๆหน่อย ไม่เรียบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าใครคิดว่าพระองค์เนี้ย แท้นะครับ ผมปล่อย 500,000 บาท ถ้าคิดว่าดูแล้วแท้นะครับ ขอดูได้นะครับ นัดดูได้ 500,000 บาทนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน องค์นี้นะครับถ้าใครคิดว่า เป็นพระแท้ ในสายตาของท่านนะครับ ผมจะ ให้ ID Line ครับติดต่อมาที่ ID Line นะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ให้ช่วย กดถูกใจกดติดตามผมด้วยนะครับถ้าผมมีพระดีๆนะผมจะเอามานำลงคลิป เปิดราคาในนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียเวลามารับชมนะครับคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ ได้แต่อย่าแรงมากครับเพราะว่า คือต้องเกรงใจกันบ้างว่าบางคนก็คือเห็นอ่านคอมเมนต์คนอื่นเขาเนี่ยบอกถ้าเห็นว่ามันเขา คอมเมนต์แรงเนี่ยผมดูแล้วแต่ก็คอมเมนต์มาได้ครับทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ